แต่ว่า ไม่เป็นหยัง สุเบิ่นอยู่เฮือนเทิงก็มีพี่น้องมาเหล็กสองคนบ่เอิ้นถามพ่อเฒ่าบอยพ่อเฒ่าบอยเพิ่นว่าเอาลงมาให้โลดเพิ่นว่าพี่น้องเอาเลยเอาลงมาให้อันนั้นสิเป็นเครื่องพ่อกับเครื่องแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ้ยพ้นสิมาบ่นี่คือลมว่อยๆแท้ เฮ็ดหยัง
กระดูกอยู่จ้ะ
<laughs> โอ้ยอรซุนวุ่นวายบ่ใส่กางเกง
เนี่ยน้องกีมาเลย
แม่น้องยุกิมาแล้ว
เดี๋ยวมาไปไปเรียกก่อนเรียกก่อน
สวยงามๆอรซุนสวยงามๆ มีส่งโตอยู่ได้อรซุนเอ้ย
ไปยมมาไป
เดือดรู้เลยให้น้องใส่ดู
เอามาให้นะ เดือดมาแล้ว
พี่ลูกอันอันพี่ส่งอันส่งอันอรซุนน่ะนะสิอยู่พี่
สี่มา
อันนั้นเป็นเป็นเครื่องของอันชุบเอื้อยเอื้อยเขาซักเรียบร้อยแล้วใส่ปั๊บพนุ่มเครื่องยาเขาเอามาแต่ไทยเอื้อยเอ้ย
มาเลย สบายดีจ้ะแม่น้องยุกิจ้ะ ขอบคุณ
สบายดี
เออสบาย
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
เจ้าแม่น้องยุกิ
ดี <laughs> สบายดีเอื้อย
หลายกี่เบื้องบุญจ้ะขอบใจหลายจ้ะ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งขึ้นเงินในเงินขึ้นคำในคำจ้ะ
สาธุโอ้ยสมพรปากสาธุ
ชนะสิ่งใดได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนาจ้ะให้มีโชคมีลาภจ้ะ
สาธุโอ้ย
สุขภาพเข้มแข็งมันยืนมันยืนจ้ะ
สาธุมันมีส่งเจ้าอยู่ได้อ้ายเอ้ยเฮาเอามาให้ส่งยีนตัวหนึ่งยังใหม่ๆอยู่หาเฮาซักแล้วบ่แหละ
โดยขอบใจหลายจ้ะ
อันเสื้อกับมันมันเป็นพวกเสื้อกีฬาเด้เอ้ย
โดยโดย
แต่มันสิยังใหม่อยู่ดอกม่วนเสื้อกีฬาม่วนอะไรนะ อัน
เออ
เบิ่งหาสุดนะร้อย
เฮ้ยไป
เอ้ยเอ้ยก็ไปเลือกเอาได้เอ้ยก็ดี
ให้เอาเรา
เป็นอะไรเนี่ยเป็นว่า
พอดีพอดีปี
อ่ะ
เออพอดีแฮปปี้
ดู
เด้อ้ายเจ้าเจ้าเบิ่งเสือเจ้าอยู่ในหานะอ้าย
นี่จะเบิ่งดู
เออ มีเครื่องเอื้อยพร้อมอยู่ค่ะเครื่องเอื้อยนํอยู่นะเครื่องเอื้อยเครื่องอ้าย
ใช่ใช้เอาละชุนก่อน
พี่เหลือก็เลย
เอาละชุน บ่เอาละชุนว่าจะใส่สูงมันอยู่นี่
เออใส่ส่งมันมีส่งยีนอยู่ไอ้ออละซุนน่ะ
ไป
เออเอาโลดลูก
เนื้อหยังแหละ
มานอนนำแม่ใหญ่ฮะเด้น่ะให้อ้ายออละซุนเออ
ใช่เนาะ
เออนี่สูตรจ้านี่ลูกตัวนี้ งามแล้วลูกใส่ใส่ก็คือเด้อค่ะจะใส่กับส่งข้างในมันสิลาม
ขอบใจแม่ป่าลูก
ใช่ไหม
ขอบใจนะแม่ป้า
<laughs> โดยลูก
มา คืออะไร
โอ้ย
นั่งเหรออ่ะใช่ตรง
ใส่หลายุกิไปใส่แหละ
โอ้ยงามงามเลย
ยุกิอยู่เฮือนเทิงบ่
ใช่ไหม
โดย
เฮ้ยน้องใช้ก็น้องใช้ก็ ไม่มีป้าที่ไทยก็น้องใช้
ต้นนี้ให้แม่ก็ได้ให้เราบ่เอากันลูกเครื่องเล็กน้อยน่ะบ่ค่อยลายปานใดเอ้ยเอ้ย
โดยโดย
อือ
โอ้งามเลยคุณ
คนมา
<laughs> คือบ่ายอ้ายอันไอ้โทนี่ลูกตัวน่ะพอดีไอ้โทนี่เด้อค่ะ
น้องก็ได้สนใจก่อนก็ได้
เออนั่นอ้ายเจ้าน่ะเอาเสือตัวน่ะออกไปใส่อ้ายใส่อันนอนน่ะ ผูอยู่ทั้งพื้นนะ อยู่ทั้งพื้นนะมันเป็นเสือกีฬาหนุ่มสบาย
เออใจลูก
เอออันน่ะส่งเจ้าเฮาว่าสิพอดีเจ้าอยู่บ่
เลยพอดีเลยจ้ะ
เออส่งส่งยีนเฮาว่าสิพอดีเจ้าอยู่บ่เฮาอ่ะ
เลยพอดี
โทษ
ใจ
เออ
นี่นี่เชื้อ
อะไรจ้ะ
ชุนชุนนี่ชง
ดีเนาะ
แล้วก็ส่งยีนตัวหนึ่งในห้องเอื้อยจักสิพอดีเอื้อยหรือบ่จะว่าใหญ่กว่าบ่จัก เออ มันเป็นส่งแม่ยิ่งเด้
เออ
ส่งแม่ยิ่งแต่ว่า
มีอยู่
แบบห้าหนุ่งนี่แหละส่งแบบห้าหนุ่งนี่แต่ว่าตัวนั้นมันใหม่กว่านี่มันเก่าเขาก็เลยบ่ใหายโอ้ยนุ่งเองซะดอกวะ
อ๋อ มันแค่ยืดมันหนุ่มแล้วเนาะ
มันแพ้ยืด คนใช่เลยทั้งนั้น <laughs> เอาละชุดนุ่นไว้
เรื่องผัดป่าให้
ขอบใจเลยทุกคนขอบใจด้วยเพื่อน
ขอบใจเด้อแม่ป้าที่ให้ชุดล้านน้อย
โอ้ยใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
เลย
เป็นเสือพอ
ใจ
เสืออ้ายทั้งหลุมนะสิมีแต่ตัวใหม่อยู่อ้ายเอ้ยเอออันนี้เสือเอื้อยตัวนี้ เจ้าล้มอีร้อยยุกิบ่จ๊ะล้มมัน
อืม
อีร้อยตุนี่บ่จ๊ะอันนี้มันเป็นสูตรลูกอันนี้
อืม
เสือกีฬาอ้ายเอ้ยนะพอดีเจ้านะคะ
อ๋อ อืม
เจ้าตัวนุ่มมาส่งนุ่มปะอยู่
อืม
เราก็ได้จุดงามเลยมาหาเลย
รถผม สุดในสุดในป่าตัวงามเนาะ
เออมันเป็นเสือ
งาม
ขอบใจขอบใจเจ้า
อันนี้มันเป็นเสืออ่ะนะอ้ายเอ้ยเจ้าหนุ่งดำหน้าก็ได้อ้าย
เออ
เออ มีตัวใหม่ตัวเก่าสลับกัน
เออ มันจะงามเลย
เออตัวตัวนี้ใหม่ตัวนี้ตัวอีลอยนี่ อันนั้นกระนุงดำหน้าอ้ายเอ้ยตัวน้ำเจ้าสีชมพูนะ
เออสวยงามเลยสวยงาม
ตัวก็งามตัวขนมน้ำนาอยู่วะ
อัน
เจ้าเมียนละ
<laughs> เลย
<laughs> เขาปีนเขาสักเขาปีนเขาปีนตากเขาแล้วแบรนแกะออก
เออ ใจอะไร
เออเอาเอา
ฮะเออ
แม่ป้าเอาให้แล้วจะได้สูตรใส่สูตรงามๆจะไม่เคยจะได้ใส่เสื้อสูตรงามจ้ะ
อยู่บ้านก็มีผู้เอาให้อยู่เอื้อยแบบเขาเจ้าก็เอาเครื่องของให้กันอยู่บ่อยู่บ้านน่ะ
บ่ได้พระเจ้าได้เอาให้ได้
ในบ้านก็มันเป็นบ้านนอกชนบทนะ
บ่
โดย
อ๋อ
บ้านนอกชนบทชนบทนี้นี่แหละ
บ่มีจ้ะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นเสือกีฬานี่อ้ายตัวนี้ก็ เสือ
ว้าว
โอ้ยกระบะพี่น้องเอ้ยอยากได้อยากได้เสือสุดเด็กหน่อยลายๆเด้พี่น้องเอ้ย
เอาบ่ได้นะมู
โอ้ยไอ้โทนี่ว่าเฮาบ่ได้น้ำหมูพี่น้อง
นี่ ให้เลย
ยูกิ
นี่กระบะพี่น้องเอ้ย
เชื่อไปนี่ยูกิ
พักไว้เพื่อนให้แล้วครับเออ
ผัดเมนจะท่องเมนที่เก่า
นี่ไอ้เจ้าน่ะเจ้าเจ้าน่ะใส่รถเออใส่นอนรถไอ้พวกเสือกีฬานะ แก้แล้วใส่เปลี่ยนใส่นอนรถไอ้เอ้ยน้ำเจ้าน่ะแก้ออกซะเอาไว้ใส่ดำหน้าไอ้เอ้ย มันจังสิสบายเออแก้ออกรถไอ้
หายใจแล้ว
ใส่แล้วนะคนเอาหายมาหายใส่ใส่
ใจมันใจ
<laughs> ใส่โลดไอ้เอ้ยบอกเป็นหยังใส่โลด
ว้าว
โอ้ยมาเหล็กได้บุคูกันพี่น้องโอ้ยตีกัน <laughs> ไอ้เอาละชุดวุ่นวายเออเด้น่ะโอ้ยคือเด้บัดนี้
ขอบใจขอบใจ
<laughs> โอ้ยอ้ายว่าเป็นยังไง
เอา
แล้วตัวตัวนี้มากกว่าจักนี่เสือตัวนี้เสือกีฬานะฮะลูกงามนะฮะ
หนักเอาเลย
<laughs> มากก้าลูกลูก
ได้มาเลยใจ
เสือกีฬามีหลายโตอยู่สามสี่โต
เออ
โอ้เพิ่นเอาพี่พี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าภาพไว้พี่เสือกีฬา
ใช่
ยายเอาให้พอใส่
ใช่เลยใช่
<laughs> เอออันนี้ก็เสื้อกีฬาลูกตัวนี้ก็ดีเอื้อยอันตัวนี้ก็งามแล้วนี่นี่เออเออตัวนี้อันให้อันให้พ่อก็ได้ลูกเอาถีบตัวนี้ขึ้น <laughs> นี่อีหลานะเอาตัวนี้ตัวมันงามนี่หงนี่ตัวนี้นะงามเลยเออ
แล้วก็เอา ไปตาก
เอาอีกแล้วแล้วบอกยืนหัวแม่ป้าลูก
เออ
บ่บ่เป็นหยังเอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ได้เถอะ
โอ้ยพอดี พอดีแฮปปี้แน่นอนเนาะ
ออนจินจู
จินจูโอ้ยพอดีลูกเอ้ย จะได้แต่เครื่องบ่ลายพี่น้องเอ้ย
ขอบใจที่ลงน้ำนกนี่ขอบใจร้ายแม่น้องยุกิเจ้าเพิ่นเอา
กับนมมือไว้ขอบใจนะแม่ป้า
อืม
เสื้อผ้ามาฝาก
โดยโดยล่ะโดย
โดย
และมาได้ชมเชียร์นำแม่ป้าแม่ป้าเชียร์
ฮะ อืม
กรุณาขอให้คุณสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
คิดเงินให้ได้เงินคิดคำให้ได้คำขอให้คุณมีโชคมีลาภ
สาธุสมพรปากจะเด้อเอ้ยเอ้ยอีหลาน้อยๆน่ะก็มีเครื่องนุ่งอยู่บ่
มีอยู่อยากจะบ่ไล่
โอ้ได้สิเลือกมันเครื่องอีร้อยลงมาให้ อืมเฮาผัดบ่จักว่าชุมเจ้าสิมาเอ้ยเอ้ยผัดอันเลือกให้อันคนในบ้านเครื่องอีร้อยน่ะผัดเอาให้คนในบ้านเขาเจ้าอันมามาน้ำพัวนี่เขาเจ้าอยู่ทางบ้านนั่นอันน่ะพุ่นเขาเจ้าก็อันน่ะคือกัน
เออ
ผัดไปเลือกให้เขาเจ้าเฮาบ่จักว่าชุมเจ้าสิมาฉันเฮาก็เก็บมันให้แหล้ว
เออ สิเป็นยังไงไปทางคนก็ดีจ้ะอยู่เพิ่นคือกัน
อืม เนาะทางใดกันเลย
เก็บละเก็บเก็บนี่มาใส่มันหมดอย่าไปเสื้อผ้านี่
อืม
ก็มาแบบมันบ่คาดบ่คิดอะไรจ้ะ
มาใส่นี่
ว่าบ่ฝันว่าสิได้มาดอก
ไกลไกลกับไกลเนาะ
ก็ วันนี้เขาผ่านช้ำตัวเมืองเลยจ้ะ
ครับเขา
จากท่าพังทองมาผ่านเมืองสองคอนแล้วก็มาฮอดที่ชาติโน
จักจักชั่วโมงอ้ายเจ้าขี่รถไถมานะเพิ่นมา
เอามาละ
ออก
ฮอดพี่น่ะ
เอาเท่านี้
ตั้งแต่ หกโมงเช้า
ป้า
มาที่ประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองอ่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเอาสิพับเสื้อผ้าลูก
สิบเอ็ดป้าหาหกชั่วโมง
อืมบ่ได้พักได้จ้ะ
โอ้ยไปขี่รถไถอีก
ยาวเลย
ตัวนี้แม่นี่พับเสื้อผ้าเขาลูกนี่
พับที่ท้องไว้ลูก
เก่งพี่น้องเอ้ยถือว่าเก่งเนาะ
เบิ่งยางวุ่นอยู่เบิ่งไม่ป้าเด้อ
ถือว่าเก่งหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นบ่มีแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่นิ่งเซยอะนะพี่น้องออกซอกหาเนาะ
อืม
คันเป็นผู้บางคนเขาบ่มาได้อ้าย
อ๋อ
เออไกลปานนี้น่ะบ่มาอีหลี
เลย
อันนี้โอ้ย
ก็มีแต่ว่าหลายปีเลยที่จะบ่ได้มีอยู่มีกินก็เลยดิ้นรนหาหาอยู่ก็อึดๆอยากๆอยู่จ้ะ
สุดยอดแล้วชุมเจ้าก็ดีอ้าย
ลูกหลายผู้สิกินหยัง ขุดหัวใหม่ก่อนหัวมันไปก็
มีแต่
กินก็บ่อิ่มคือเขาเด้จ้ะ
โอ้ยมันก็บ่อิ่มคือเขาแล้วเนาะเฮ็ดแนวใด ลูกก็เก่งหลายเติบอ้ายเอ้ยลูกเจ้าแปดคนเจ้ายังเลี้ยงมาส่ำนี้หั้นนะ
อืม
เฮาคือเจ้าผู้เดียวยังพอแฮงอันนี้เจ้าตั้งแปดคน
ขอบใจที่ให้กำลังใจอยู่
เก่งจะว่าอีพ่อเพิ่นลงมาเมื่อน่ะอู้ยเพิ่นว่าสะออนเด้เพิ่นพ่อใหญ่ยุกิน่ะสะออนลาวเพิ่นน่ะลูกแล้วน่ะเฮาไปขอเอาผู้หนึ่งเลาบ่ให้เพิ่นว่า <laughs>
อืม
เพิ่นว่าขอเอาผู้หนึ่งบ่ให้ว่าซั่นโอ้ยก็เจ้าก็บ่ให้แล้วพ่อเอ้ยว่าเพิ่นก็หัวแล้วเพิ่นก็ดิ
เห็นเท่าไหร่นะมันเจ็บเข่าหน้ามันก็
บ่ เรียนเปียกนะ
คือ คือ
ตอนแรกได้กินกินข้าวแล้วบ่ยังบ่
ย่าง
เออ
จังหน่อย
ยังเชฟเพิ่นยังเฮ็ดแนวกินอยู่เฮ็ดหอมตวดๆอยู่โอ้ยลูกข่อย
โอ้ย โอ้ยคุมโน่เอาเดี๋ยว
<laughs>
มันได้สุดงาม
อ่า
ตัวปวดพี่น้องเอ้ยอันเฮาก็เฮาก็ได้เอิ้นชื่อนำพ่อใหญ่บอยพาเอิ้นอรสุนวุ่นวายว่าซั่น
เออ
<laughs> กายนั่นน่ะฮู้เบิดเนาะมีแต่เพิ่นผู้เดียวหั้นเนาะ
เลย
จะไห้แล้วก็ไห้เนาะ
อาหารบ่มีปะ
ยังแต่ส่งอ้ายเอ้ยส่งค่าสันน่ะอึดแท้ๆส่งค่าสันเฮาว่าอยากได้มาให้อันเจ้านะจักโตนะ
โดย บ่เป็นหยังได้จำได้ก็ขอบใจเจ้า
แม่เอ้ย
ขอบใจ
บัดส่วนหลายเขาบัดสิเอาให้แต่เสือเนาะ
คนนี้
โดย
ส่วนหลายเพิ่นมีแต่เสือมา
โดย จะ ทางว่า มันมาให้ก็ได้
ส่งอันขายาวคือสิพอดีดอกเนาะเฮาคิดว่าโอ้บัดอันบัดเพิ่นใส่เมื่อนะเพราะเพราะสิได้มีขายาวใส่เมื่อว่ะ
โดย
<laughs> ตากแดดเมื่อ
พอดีเลย
<laughs> เป็นตาแพงพี่น้องเอ้ยมหาเหล็ก
หาเดี๋ยวก็ที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นป้าแล้ว
บ่เป็นหยังเด้อตามธรรมชาติของเด็กน้อยเนาะ
เลยเลย
ธรรมชาติของเด็กน้อย โอ้ยอันนั้นก็จะไม่อ้วนแต่จะม่ำอยู่
นี่ก็อยากได้ชุดนกกระเจ้าแล้วเนี่ยแนมแนมอยากได้คือกัน
<laughs> เออได้สิเลือกเบิ่งให้เอื้อย สุดงามมาให้
ชงชนและชงจู้ชงจินจู
ส่งยีน
เออ
พวกส่งอันลูกคนรวยเขาเจ้าอันนี้อายแล้วเขาเจ้าอันเขาเจ้าเว้าไงเขาเจ้าบ่อยากใส่แล้วเขาเจ้าเอามาปะไว้อยู่ในหน้าบ้านแล้วแม่ย่าเฮาเราไปทำงานแล้วเราเก็บมา
เออ
คนมาแล้วมาแจก
โดย
ยุกิก็ได้ไปหลายสุดอยู่ได้ในเฮือนนะ
อัน สิไปซื้อเจ้าว่าเห็นบ่คันสิไปซื้ออะ
โอ้
บ่บ่คู่กันแล้วตัว
บ่คู่ <laughs> โอ้ยคันส่งยีนนี่กลัวแล้วอ้ายเอ้ยคือเงินขึ้นคือกูมื้อนี่นะ
ตัวละแสนบ่ตัวห้าหกสิบพุ่นเด้ เพื่อสิ โดยแม่น โดยครบเพื่อสิครบคนแม่นบ่
เขาสิเอิ้น
ขนาดเอื้อยมาเทให้มันก็ลายยังหยาดกันด้วย
เออ
<laughs>
ถ้าได้เมื่อผู้หนึ่งหันให้ก็ถึกแล้วบ่ได้
ว่า
เออ
ยังยังดีแต่อันนี้ก็ได้เนาะใส่พอดีเลย
เออ
เลย
อันนี้นะสิเป็นของไอ้ไอ้โทนี่อันนำเอาละชุดวุ่นวายใส่นี่ผู้เพิ่นหักใส่เป็นสูตรเลยผู้เพิ่นมักของเพิ่นผู้เหยียบว่าซั่นผู้พี่น้อง
เวลาคนท้องเพื่อไอ้แล้วชุดหนุนไหวสิอันไอ้อันคนนี้สิได้
ขอบคุณที่ลูก คุณคุณ
อย่าเฮ็ดชงเพลินนะ
อืมให้ตัว
<laughs> เบิ่งไปก็มันจะอยากหัวนำพี่น้องเอ้ยมันตลกพี่น้องเอ้ย
ตัวหน่อยว่าเนาะ
<laughs> อยากได้ตัวใหญ่จักเฮ็ดอะไร
ใหญ่ไว้ใช่ไหม
อืม
นี่ มาไทยหน้าแม่ป่านี่เห็นบ่
<laughs> ใหญ่แล้วมาอยู่นำแม่ป้าก็ได้ เด้อ
อันนี้
จื้อไว้เด้อ
เลย
เลยสิ
ใหญ่พ่อสำได้สำหนึ่งแหละเอาเอามายายไว้
มาอยู่พี่จิจูมาอยู่พี่อะไรตกลงหันลูก
เออ
อันนี้
เอามายายไว้แต่ละเฮือนแต่ละเฮือน
พี่มาอยู่พี่เอาไว้ เลย
อรซุนมาอยู่น้ำป้าบ่ลูกอยู่บ่
เอาตัวอันทั้งเมียทั้งล่างจะนะ
มาบ่อยู่บ่ ป้ามานอนนำแม่ป้าปะปะไปว่ามานอนนำแม่ป้าปะมานอนนำยุกิปะ
เอาจะสิใส่ชุดได้แล้วชุดงามแล้วนี่
เมื่อบ่
มาพี่ก็มวนจิตมวนใจจ้ะ
เออถอดเมียนะจ๊ะ
เจ้าบรรณบุงเพิ่นก็ให้ความอบอุ่นให้ความต้อนรับอย่าง
อืม
เต็มที่กันจ้ะ
อืมแม่นหั่นแหละ
ผู้ใดเห็นผู้ใดก็
ถามผู้ใดก็ถามผู้ใดก็เว้านำเนาะ
เออผู้ใดสงสารผู้ใดก็เอาตัวนั้นเอาตัวนี้มาให้เสื้อผ้าบ่ข้าวน้ำจำปาเครื่องอยู่ของกิน
อืม อืม
ก็ดีใจจ้ะ ไอ้หวังว่าอยู่ดีมีแรงก็สิได้มาอยู่ตลอดคิดว่า
มาอ้ายเอ้ยคัน อันนั้นก็มามาเล่นมาเล่นมาหัวแหละ
อืม
ก็ถือกันเป็นเอื้อยเป็นน้องหั้นแหละอ้ายเอ้ยอยู่นำกันบ้านใกล้เรือนเคียงกะ
โดย โดย
เออ
ก็บ่ฮู้สิมีหยังตอบแทนเจ้าเนาะ
โอ้ยบ่มีหยังกะยา
ก็มีแต่มือสิบนิ้วแล้วเจ้ากับกับปากกับมา โดย
<laughs> ย่างไปเล่นก็ได้อันได้เฮือนเฮาก็บัดบัดว่างเวียกหั้นนะแล้วไร่แล้วนานะก็บ่ทันเมื่อนะก็ย่างไปไปเล่นนำซุมเฮาก็ได้
อ๋อ โดย
อุ้มลัดธงไปก็ได้บ่เป็นหยังดอก
โดย
เออ
โอ้แล้วบ่ทันเคยไป
มันบ่ทันใหญ่
<laughs>
คือกัน
ย่างไปเล่นนำเอื้อยก็ได้
อืม
อ่ะพี่น้องเอ้ย ยูกิกับพ่อไปใช้อุ้มกันขึ้นเทิงพู้นบ่
ยูกิกับ อันนี้บ่ล่ะใคร
อัน
ปี้
ยูยูกิน้อยยูกิน้อยเฮาก็เอามานำลูกเฮานั่น
โอ
เออ้ คือเฮ็ดขึ้นมา
<laughs> ซึกเสียผู้ซึกเสียอุ้มกันขึ้นเทิงพู้นแหละ
เออ
โอ้
<laughs> ไปบ่ไปอยู่นำไปเป็นเอื้อยยูกิอายุกิสองคนโลดบ่ฮะ
ไปเด้อน้ำกินไปป่ะ เด้อน้ำกินไป
<laughs> เออเอาโลดเอาโลดเอาโลด โอ้ยสั่งเลย
ยืนได้ทรงกับเสือกันยางอยู่เลย
ใครอยู่บ่ให้อยู่นี่เนาะ
<laughs> ถึงใจแล้วเนาะใส่ก็ใส่ไปทางหน้าทางหลังอีกบ่ฮะ <laughs> พี่น้องมันดูมันใส่เครื่องไหม <laughs> ไอ้หัวเด้อพี่น้องมันหัวยังหัวมันใส่เครื่องได้พี่น้องเอ้ยมัน
เออตามสบายเราเจ้าบ่มีหยังเลย
มันเป็นตาแพงมันใส่เดี๋ยวดูดิ <laughs> ตีนกับบ่เห็นโอ้ยคือสิมากเนาะลูกเนาะ มักสีเหลืองบ่ละซุน <laughs> อ่ะ อละซุนวุ่นวาย
อ่านไปเหยียบตีนใช่ไหมป้าอยู่นั่น
ตามสบาย